สามสองหนึ่งบันทึก มา จอยเข้าไปสิ สิ มากูจอยเข้าไปแล้วปอ มาแล้ว กูตายแล้ว สุ<laughs> ดยอด กูตายแล้ว
เอาตายเหรอ
อ่า กูจอยเข้าไปพวกกูตายเลย อ่า ต้องดู โอ พี โอ เล่นแล้วครับผม ตอนนี้ โอ พี โอ กำลังเล่นอย่างเมามัน
เอ้ย มาดิมาดิมาดิ
ขนาดกูเบาเสียงอยู่ที่อันนั้นเองนะเนี่ย
โดน
โอเค ไม่ได้ยินเสียง ลมหายใจกันละ ได้ยินเสียงอันนี้อยู่ ลมหายใจทางปากอยู่
มาดิมาดิหลบก่อนหลบหลบหลบ
ไอ skill ไอไอหมุน โอ้ตาย
โอ้ไม่ไหวอะชีน แต่เกือบไหวอะแต่เกือบไหวอะ
มัน มันเหลือแค่คนเดียวมันจะไปไหวได้ไง
ไม่ไหวแต่เกือบไหว แต่ไม่เกือบไหวแล้วอะ
มาเพื่อนมึงกดสร้างห้องเลย เดี๋ยวกูจอยไป มา เปิดตัวกัน เอาเฮียแป๊บนึงมึงอย่าเริ่มเลย กูยังไม่ได้อันนั้นเลย กูยังไม่เข้าเลย มึงกดเริ่มไปเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามาดิ
กูเข้าไปแล้ว แต่มึงกดเริ่มก่อน กูเลยเข้าไม่ได้
อ่ะ
อ่ะกูไม่ได้อยู่ในกลุ่มซะงั้น ออกก่อน
เสียงคนตายมาดิ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงกูกดจอยเกม อ่า จอย โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาโทรไปนิดอีกเดี๋ยวเขาโทรไปอีกนิดนึงแล้วเว้ย
โอเค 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 ดีนี่มั้ง เข้ามายังวะเนี่ย น้องพี่โอเมื่อไหร่จะเข้ามา มา มาเปิดตัวง่ายๆเอาละครับอยู่กับผมเชน วันนี้อยู่กับเพื่อนผมปอ เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่มันจะเข้ามา นี่ไง มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว แต่รอมันแป๊บนึง โอเค มันมาละ ไปปอ
แล้วขอใส่หูฟังก่อนขอใส่หูฟังก่อน หูฟัง
มาโอเค มาเพื่อน
ฮัลโหล
เราต้องรู้คอมโบให้ได้เลย
ฮัลโหล
เออไอปอ มาแล้ว
คอมโบเขาได้แล้วเชฟ คอมโบเขาได้ตัวเชฟแต่คอมโบเขาเป็นตัวตี แต่คอมโบของเขาเป็นตัวตี แต่คอมโบเขาเป็นตัวตีเราล็อกกลางแล้วเว้ยเชฟคอมโบเขาต้องเก็บ เนี่ยคอมโบเขาคืออย่างนี้เว้ย X กด X กด X ลงแล้วกดตีรัวๆเลยอ่ะ
กด X มึง
โอ้ยทำไมต้องไปเจอเจอตัวเขาไว้อ่ะ
เพื่อนมึง มึงหัดใช้ C บ้างดิเพื่อน มึงจะกด X อย่างเดียวเพื่อน
โอ้เพื่อนกูใช้ซีตลอดเลยเพื่อนแต่กูใช้ซีไม่โดนใครเลย
มึงก็ต้องหัดใช้ให้มันโดนสิวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กูต่อยได้ยังเนี่ยกูยังต่อยได้เลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่ง
โอ้โหมันก็บอกกูยับเลย
เชี่ยแม่ง โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวกูอยู่ข้างบนดีกว่าโอ๊ย กูอยู่ข้างบน ชวบ
โง่ไม่ไหวแล้ว
เชี่ยแม่งตบกู
เออเราเลือกเครือก่อนเลยอาวุธมันเลย
เชี่ยกูไต่ไม่ได้ เพื่อนระวังระวัง ทำไมฝีมือเราตกวะเนี่ยแค่คืนเดียวฝีมือเราตกเลย ลงไปเพื่อน เชี่ยแม่ง อือไปไกลมึง
โอ้
ชี้แม่งสู้ยาก
โอ้โหต้องหอกกับฟ้า
เชี่ยแม่งกูสาชาร์จตั้งนาน หลบหลบ ชาร์จเดินกันเองไหม ไอ้เหี้ยกูตบมึงแล้ว โอ้ยแม่งตบกูแรงมาก มันยังเหลือสามตัวอยู่เลยนี่ไง โอเคเหลือสองละ สองสอง เรามีแค่สามชีวิตเหลือแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งอุ้ยกูเหลือเราเหลือสองแล้วไอ้ปะพวกมันเหลือสี่เราเหลือสองโอ้โห เชี่ยปะ
อืม อืม อืม
ไอ้เหี้ยแม่งตบกันเอง
เอาละ
ตบกันเอง
เอาละ
ไม่ตบกันเองมันตบกันเองตายไปแล้ว มันตบกันเองแอกกูจะตาย เชี่ยกูตายเลย เดี๋ยวเราฝีมือมากัน
ทำไมฝีมือเราตกลงวะ
เรากาก แค่ข้ามคืนเราก็กากแล้ว
ฮะ ตังอะไร อืม อยู่ในกระเป๋าแล้วนะที่รู้ไปแล้วนะแบงค์ร้อยอ่ะ เออนั่นแหละ
เชี่ยมึงจะกระโดดเหมือนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงจะคิดเหมือนกูทำเหี้ยอะไรวะ
<laughs> ขอขอคิดเราตรงกันด้วยอย่าลืมโอ้ไม่ได้เกี่ยวโอ้ตีเร็วอีก
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้
หลบได้ ไอ้เหี้ยมึงฟาดกู
โทษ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 ไม่คอมโบกูยับเลยชิน
ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยเหี้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
โอ้ไอเทเฟอร์
นี่โดนนี่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเว้ยโอ้ย อืมโดน โดน ไอ้เหี้ยแลกกันไหม
มาดิ
โอ้ย ไปพักกัน เชี่ยแม่งปืน
ไอ้เหี้ยตกก่อนนู้นเลยต้องตกก่อน
โอ้ยเชี่ยแม่ง เอ้ย มันเหลือสามอ่ามันเหลือห้าตัวเพื่อนมึงจะตกง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนมึงเบอร์เหี้ยอะไร
อ่ะเขาตกอ่ะเอาเขามองตัวเอง
มึงจะบอกตัวกูทำเหี้ยอะไร ตกนะ
เหี้ยมองตัวเองเออ no อ้าว no เชี่ย
Taser Taser มันยิงเพื่อนได้ <laughs> เหี้ยมึงปามึงปาเก่งอยู่เนี่ย นี่เนี่ยทบตบ taser เอาเว้ยกระเด็นเฮ้ย taser
ยังไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวหลบ taser
ปุ้มตีแม่กลับหลัง
ตบ
ตีแม่กลับหลัง
taser ตายโอเคสวยสวยสวย
สวย เท่าเท่ากันละเท่าเท่ากันละ
เท่าเท่าเฮียอะไรยังไม่เท่าเลย
หลบได้หลบต้องจุกเชนเราต้องจุก เราต้องจุก
ระวังนะไอ้ปอมึง
เราต้องจุก
กด Z ไอ้กด C ไอ้ปอกด C มันมันเล่น spam skill เหมือนมึงดังนั้นมึงต้องกด C
กดตีโอ้
ดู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 กูดูกู สแปม C
ปาบอกไม่โดน ตีแยกกับโดน
มันมันตีโดนเพื่อนกันเอง เชี่ยอุ้ยกูตายเลย ไม่เป็นไรปอกูยังเหลืออีกหนึ่งชีวิต เชี่ย เชี่ยปอ เชี่ยปอปอ
กูตายงงๆอีกแล้ว
มึงจะตายโง่ทำไมเนี่ย
ทำไมกูต้องตายโง่ๆด้วยวะ
ฟัง เอาอะไรมึงไม่มีอาวุธนะมึง ตีโดนเพื่อนกันเอง ตบ ตบ <laughs> จะจุกทีมชาติไป จะเจี๊ยกทีมชาติจะเจี๊ยกทีมชาติ เจี๊ยกทีมชาติ เอาไงมึงมึงจะสู้กูเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ชิป โอเคโอเคไม่ต้องซ้ำ <laughs> ไม่ต้องซ้ำ มาให้อาวุธกูเป็นอาวุธสู้สู้แบบหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยได้เปรียบอะ ไอ้มึง เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเลย
เชี่ยแม่งแม่งรอจังหวะกูลง กูลงเร็วลงช้าก็เรื่องกูสิวะ มึงปาแม่ง ไอ้เอ้ย แทงไม่โดน มาดิสัตว์มาเปิดเขย่าเขย่า
ป๋าเย็นป๋าป๋า
ปลา
อืม
ไปเฮี้ยงโดนไอ้เหี้ยแม่งมือ ไปเฮี้ยงโดน เชี่ยโอ้ยหลบได้ เอ้ยหลบ หลบกูเหรอ เอาไอ้เหี้ยพุ่งเข้าไปหาแม่ง
เออ
พุ่งเข้าไปหาปืนแม่ง มาดีสัตว์นะมาดีมาดีสัตว์ มาดิเอา มาดิ นี่ไงมึง โดน spam skill เหรอฮะ สแปมเหรอ
ระวังเจน ระวังมันปาของแฝงมึงแล้วไอ้โดนระเบิดตุ้มตายอุ้ย
กูรู้กูรู้กูยังรู้อยู่ว่ามีระเบิด สแปมเหรอไอ้สัตว์
ปาแม่งหรือชิน
โอ้ยเชี่ยแม่ง อะไรมึง อืมโดน เชี่ย
ปา
เชี่ยเชี่ย
อาวุธ
เชี่ยฮะ เชี่ยกูต้องโดดโดดซิกแซก
กดแซ่ดิเพื่อนทำไมไม่กดแซ่วะเพื่อน
โดด โดดซิกแซก ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไมเอ็งไม่กดแซ่บ้างวะเชน
มันไม่มีแรงกัดไอ้เหี้ย
ทำไมเอ็งไม่กด
มือกูแม่งอยู่ค้างอยู่ C C กับ X มึงจะให้กูกด Z ยังไงเนี่ย กูไม่ค้าง แป๊บหนึ่งมันมันยังไม่มีเหงื่อที่มือมันยังไม่สามารถควบคุมมือได้อย่างอิสระ ทำไมมีเหงื่อที่มือปุ๊บมันคุมคุมมือได้ง่ายกว่าวะ สังเกตไหมว่ามันจะคุมมือได้เร็วกว่า
โหยากเลยศึกนี้
ไอ้เหี้ยต้องต้องจัดการแม่มดก่อนอ่ะค่อยจัดการไอ้หมา เดี๋ยวกูอยู่ข้างบนเอง
โอเค
ลงไปลงมา
มา
เชี่ยแม่งต่อยกู
กูเลิกกินขนมแล้วตัวนี้จองกูเลิกกินขนมแล้ว
เอาไงมึงอะ เชี่ยแม่งแม่งเล่นกูนี่นะตบ
ดูดิ
ตบ ตบเกียน
ปุ้ม
ตบเกียน
เฮ้ย
ตบเกียน
ปุ้มแวร์วูฟเหรอ
ตบเกียน เอาเหี้ยแม่งแม่งเล่นมันมันเล่นจานบินกู ระวังนะระวังจานบินนะ
ปุ้มกูแทงหมาให้
มึงแทงหมาเลยเหรอ
กูแทงหมาให้
นี่เนี่ย one punch เอา one punch
พันแม็กชีนชันแม็กชีน
punch
พันแม็กชีน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มึงจะเข้ามาซ้ำกับกูดิไอ้สัสมึงจะคิดตรงกับกูทำไม คิดแยกดิ
ปุ้มพันแม็กชีน
เอาเหี้ยกูมองตัวผิด ไอ้เหี้ยกูมองตัวผิด
ปุ้ม กูเห็นไหมมันก็เป็นเหมือนกูเพื่อน
กูไม่มองตัวแม่งไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าแต่แม่งกระเด็น
ไอ้กระเบิดปุ้มไม่โดนระเบิดวะไม่โดนระเบิดวะ
ระเบิดกูระเบิดกู เอ้ย แป๊บนึงเพื่อน แชงมึงจะขึ้นมาทำไม
เฮ้ยโดน ไม่ยังไม่โดน ไม่โดน
แซดดิไอซีดิ
โอ้ย จะแทงกูเหรอ มึงดู มึงดูด้วยใครตีเร็วกว่ากันมึงดูด้วยหลบก่อนดูหลบก่อน
อะไรมึงขึ้นไปมึง
หลบได้หลบได้อุ้ย
อะไรมึงสแปมเหรอฮะใครบอก
เปล่า
มึงเป็นพวกหลอกลวงใช่ไหมมึงพวกพวกสแปม
ไม่โดน
พวกสแปมหลอกลวงอะไรมึงมึง
อะไรมึงที่อะไรมึงอะไรมึงจะฆ่ากูเหรอ เร็วไอ้หมาน้อยมึงเร็วไปเจ๊ขึ้นไปด้านบน
แน่นอนกูต้องขึ้นอยู่แล้วเอาเชื่อเอาฟันโดนมึงด้วย ฟันโดนมึงด้วย
ปุ้ม
โอเคเพื่อนแลกตัวใช่ไหมแลกตัว
เออแลกตัวแลกตัว กูกูจะไม่ยอมตายฟรีเว้ย
มึง
คนกูไม่
มึงยอมเสียการกระโดดเลยเหรอเนี่ย
คนอย่างกูไม่ยอมไปตายฟรีอ่ะเว้ย คนอย่างกูไม่ยอมไม่ยอมไปตายฟรีอ่ะเว้ยคนอย่างกู
เชี่ย ติดมึงเนี่ยอืออะไรมึงอะไรพวกมึงอะไรพวกมึง
อะไรของมึง
อะไรพวกมึงซ้ำ
อะไรของมึงอะไรของมึง
ไล่ซ้ำไล่ซ้ำ
อะไรของมึง อะไรโอ้ยชิบะระวังระวังเชน
ระวังระวังมันยิงมันยิงมันยิง มันยิงดาวเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะขึ้นไปด้านบนเชนเขาลุกกับแม่เองเชนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขึ้นไปด้านบนเชนเขาลุกกับมันเอง
มึง มึงยิงดาวเหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวเองจะลุย เองจะลุย
อ๋อไปไป
โอเคเอ๊ะโอเคเองรู้ใช่ไหมเองรู้เองด้านล่างเลยปุ้มอะไร
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม คิดว่าจะรอดเหรอ
ปุ้มเฮียทำไมปลาไม่โดนวะทำไมปลาโดนเองแทนวะเฮ้ย
ซ้ำแม่ง ไอ้เชี่ยแม่ง มึงจะแม่นได้ไหนโอ้ยเฮียแม่ง
เขาบอกเขา
กูกูหมดเลย
เขาเขาบอกเขาอย่างมันแล้วเชน
มันโดนกูเนี่ย ไอ้ปอมันโดนกู
มันโดนกู
เอ้ยโดน ลงกูซ้ำ
ไอ้นี่คือไอ้คือคุณจะลองไปซ้ำมันอยู่แล้ว
มึงเท่ไปมั้ยเนี่ย เดี๋ยวเราแรงใกล้จะตกแล้วนะเพื่อน เกือบตกแล้วนะเพื่อนแรงเราเนี่ย
ยังไม่ตก
เริ่มทีสัตว์
ขอกินขนมให้เต็มที่ก่อนไปขอกินขนมก่อน
โอเคเดี๋ยวกูพักกัน โอเคเอาเอามาเลยเนี่ย ยืดแข้งยืดขา
ยังกินขนมไม่เสร็จเลยเฮ้ยเพิ่งเริ่มเกมอีกยังกินขนมไม่เสร็จเลย
เพื่อนชิบหายแล้วลุงหนวดเพื่อน ลุงหนวดเก่งนะ ค่า stat ก็ balance ด้วยเก่งเก่งก็เก่ง เดี๋ยวกูอยู่แท่นนึงเพื่อน อาจารย์มันบวกว่ะ
ไม่ได้อาวุธอะไรแค่มันได้อาวุธกันหมดเลย
เอาไงอะหมัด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 เปล่า หมัดหมัดเปล่า
หมัดหมัดเปล่าหมัดหมัดเปล่าปาระเบิดลงมาแรกเลย
หมัดหมัดเปล่า หมัดหมัดเปล่าไอ้เหี้ยเอา
ไอ้เหี้ยเจไม่โดนคอมโบกูหมดเลยต่อยแม่งเลยกูต่อยมึงคืนเลยอุ้ย
เอาไอ้เหี้ย กูมองผิดไปมองตัวกระเด็น
ไม่ต้องใช้ skill มึงจะใช้ skill ทำไมไม่กี้อ่ะฮะอุ้ยหลวงพ่อแม่งปาระเบิดมาช่วยเพื่อนเฉยเลย
อะไรมึง
อุ้ย
หลวงพ่อมึงไปนู่นแล้ว หลวงพ่อ หลวงพ่อบินไปแล้ว
หลวงพ่อพี่โทน
ไอ้เชี่ย
ปุ้ง
ไม่โดนกู
ตีไปคน ปุ้งมาดิ
หลวงพ่อโอ้ยเชี่ยกูโดนระเบิดตัวเองตาย
ไอ้
กูโดน
กูกูเผลอมองตัวมึงกูเผลอมองตัวมึงเมื่อกี้
โอ้ย
กู
มึงจะมองตัวกูทำไมเอา ทำไมเอา
ปูต่อยหลวงพ่อ โอ้ย
ต่อยเดี๋ยวมึงมึงต่อยเหรอมึงไม่ใช่แทงเหรอ
อุ้ยอุ้ยไปโดน
เชี่ยแม่ง cancel skill กู
กูต่อยหลวงพ่อเมื่อกี้เมื่อกี้กูต่อยหลวงพ่อเมื่อกี้กูต่อยหลวงพ่อ
อะไรมึงหลวงพ่อ อะไรมึงหลวงพ่อเกิดเกิดมาเป็นคน
มึง
เอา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 โดนอยู่ดีๆโดน skill X ล่าง
อู้
X ลงกู skill X ลงกู
ปุ้ม
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ปุ้ม
เอา
ปุ้ม
เอาไงมึงเอาไงมึงเอาไงมึงจะเอาไงมึงไอ้เชี่ย
โอ้ โอ้เหี้ย
แป๊บนึงกูขออาวุธก่อนกูขอหมัดเทพุกูก่อน
ป้มไม่ทำไมกูยิงได้
เอาผิดผิดผิด
กูยิงได้หลวงพ่อกูบอกว่ายิงได้
เอ้ยโดนหลวงพ่อไปไกลๆหลวงพ่อ
อุ้ย ไอ้ ปุ้ม โอ้โหหลวงพ่อเป็นคอมโบกูได้
เอาเฮียนี่กูบินนี่มาไม่ใช่หลวงพ่อ เชี่ย กูเริ่มกูเริ่มบินแล้วแอะกูกูออกไปแตะขอบฟ้า เป็นแทงแม่งเลย หยิบระเบิดแป๊บ ปาตูมหลวงพ่อโดน
ทำไมทำไมคะโยม ทำไมคะ
เชี่ย เชี่ยหลวง
ทำไม
หลวงพ่อจะเล่นกูแล้วเชี่ยไอ้เหี้ย
ทำไม
<laughs> กูกูหลบกูหลบ
กดฟรีไอ้สัตว์กดฟรีไม่ได้เลยเพื่อนเลย
หลบได้
อืม
กูกะจะจับปลาลงพื้นซะหน่อย เอาโว้ยเพื่อน combo
เออสวย
combo ขอบคุณที่ส่งมาเพื่อน
ที่หลวงพ่อแม่ง
เอาคุยไอ้เหี้ยแม่งปลาไอ้เหี้ยแม่งปลามือมาไอ้สัตว์แม่งล่วงเลย เพื่อนมึงต้องสู้กับ
มาดิ
นาจาเลือดสองนะเพื่อน
มาดิ
เพื่อนเมื่อกี้แม่งปลาปลาถึงมืออัดหน้ากูเหี้ยกูล่วงเลย
มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็เฮ้ยเฮ้ยอย่าพลาดท่าไอ้ปออย่าพลาดอย่าล้นไอ้ปออย่าล้นนี่ไอ้ปออย่าล้นไอ้ปออย่าล้น
ลน ปลาปลา เอ้ย เอ้ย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 
มาดิไอ้นั่นกูกดปลาไม่ได้กูกดปลาไม่ได้กลับไปกว้าง
มึงไปกดซีทำเหี้ยอะไรไปกดซีทำเหี้ยอะไร มึงใกล้ตายแล้ว หยิบหยิบแล้ว เอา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 นี่สู้กับเอาเอาเว้ย
โอ้ไม่ไหว เลยอุ้ยแค่เลยเขาเยอะกว่านี้นี่
เชี่ยแรงเราจะตกแล้วนะเพื่อน
ถ้านั้นเขาเยอะกว่านี้นะชีน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูได้อะไรใหม่วะ ขอดูหน่อยมีอะไรใหม่ไหมได้เงินใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้จำได้ เงิน
ไม่ไหวไม่ไหวเชนเขาต้องเอา damage แล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วตีเร็วตีเร็วมันสู้ damage ไม่ได้ มึงเพิ่งเวลเจ็ดเองอะเนี่ยเฮียกูเวลสิบไปละ กู เชี่ยมึง อ๋อนี่ไงได้ละโอเคกูพอเข้าใจละ มาปอกูได้ combo combo เอ่อ uppercut ปาลงพื้นแล้ว ไอ้ปอ
นาระเบิดนาระเบิด นาระเบิด
ก็ได้ skill อัพ
โหดูดิ ดูให้มันแผนที่มาให้เราดิ
โคตรโคตรไม่เหมาะกับเราทั้งคู่เลยเพื่อน
พวกมันก็เหมือนกันเชน
มา uppercut เอา uppercut ชิป ชิป
กดแซด
แซด ไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่โอ้ยเฮียแม่งเล่นเปิดกูเลย
กูลงพื้นได้แล้วจังหวะนี้กูลงพื้นได้แล้วจังหวะนี้กูลงพื้นได้แล้วจังหวะนี้กูลงพื้นได้แล้ว
ลองพื้น
จัง จะไปโดน
เชียบโดน ไปกระเด็นไปหนึ่ง
ใจ
เพื่อนมึงไปไหนเพื่อนมึงไปไหน เพื่อนมึงไปสบายเหรอ เอา
ชนะเหรอ
เอาเพื่อนมึงติดเอาเพื่อนเพื่อนมึงมึง disconnect ไปแล้วเพื่อน
เอ้า กดกดกดซีดิ อืม
เอาเอ้ยขอบคุณที่ส่งมาเพื่อน
ดูใหม่ดิ โอ้ยตัวเองรู้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เชี่ยกูตายเลย เพื่อนต่อยมาเลย
แพ้เหรอเชน
ไม่คือมึงมึงหลุด
แล้วเอ็งหลุดไหมเชน
ไม่หลุด
เชนแล้วเอ็งหลุดไหมอะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
แล้วทำไมเขาหลุดคนเดียวอะ
มึงลองออกเกมเข้าใหม่เร็ว เร็วเร็วมึงออกเกมเข้าใหม่เร็วเร็วเลยตอนนี้
มามามาเชนมาต่อมาต่อ
<laughs> มึงมึงตายไปแล้วมึงตายไปแล้ว
มาเชนเชนจับกดจอยมากดจอยมา
แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูยังเกมไม่จบเลย
ซื้อหนังไก่ไหม โอเค
เตะแม่ง
เจนเดี๋ยวเขาไปซื้อกับข้าวก่อนแป๊บเดียว
อ่ะฮะ
เชน
เออเออกูเข้าใจแล้ว เชียมาดิมาดิสุดฮะ มาดิสุดไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวได้คอมโบหนึ่ง โอ้ยตาย แย่เป็นบ้า แรงกับตกละ คลิปนี้มาโชว์งูแค่นี้เลยเฮียไปละ Goodbye แป๊บนึง Goodbye ไปเลยนะจ้า